เป็นคนอ่ะพูดมากจังอะกิน
พี่ครับ
สเต็ปพี่ในโดดครับ
ไอ้สวยหวานเจี๊ยบ สวัสดี
เข้าไหมคะสเต็ปพี่ในโดด
นะพี่
โอ้ย
ไอ้ไอ้เอาจะพูดเอาหน้าอีกแล้วว่ายิงเยอะพี่ไหม
กันมากครับ
แม่เจ้าบอกกูไม่ยิงเว้ยกูแคสเลย
KOD MKK พร้อมคุยจบไหมครับ
มาแต่งใครอยู่ที่กูกูเก็บใส่กระเป๋าเลยแหละ
ครับครับ
ขึ้นแกง
ขอขอแลมโบหน่อยปล่อย
ขึ้นแล้วพี่
เข้ามีใคร
แตงบ้ามาแตงบ้าถอดรองเท้ากันหน่อยหน้าแก่ถอดรองเท้ากันหน่อยเว้ยหน้าแก่เว้ย
ไอไอบาลอนเรามาแตงบ้า
หน้าแก่กันหมดเลยเว้ยเพื่อนถอดหน่อย
โอเคครับพร้อมคุยไหมครับทั้งสองฝั่ง
หนูแก่ไหม
แก่หมดแก่หมดเลยตรงเนี้ย
พร้อมครับพร้อมพร้อม
MKK พร้อมนะ
กูกูคุยจบแล้วนะงั้นอะพี่ติไม่มาใช่ปะ พร้อมแล้วครับสภา
ไม่มีอะไรติดใจกันเนาะทั้งสอง
อ๋อแล้วก็
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับผม KOD ด่าอะไรแรงไปก็ขอโทษด้วยครับผมสนุกมากครับ
ครับ
โอเคโอนเงินเดิมพันได้
ใช่เหรอ
ฟ้าฟ้า
พี่พี่พี่สภาเรียกนายกให้ให้มานี่หน่อยได้ไหมครับ ผมจะถามเรื่องที่แบนคนผมกลางคันอะ กลาง story
โดนแบน
อันนั้นอันนั้นไปติดต่อที่ทำการเอาโอเค
เรียกมาคุยตรงนี้ไม่ได้เหรอครับผมอยากรู้จริง
พี่อะไรเนาะถามให้
จะเรียกแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
โอ้บอสพี่เป็นไรน่ะเสียงงอมงอม
เฮ้ยพี่ตีไปไหนอะ
เดี๋ยวรอ
พี่ตีเราด่าผมอยู่พี่พวกผมอยู่
เฮ้ยพี่ตีพี่ตีไปไหนวะ
อยู่บ้านอยู่บ้านพี่
โอเคไม่มา
ไม่กระเซ็นรอเล่นอีกทีนึง
เล่นเลยเอาไม่เอาละ เล่นกับใคร
เดี๋ยวคุยจบก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปคุยกับนายกทีหลัง
โอเคครับ เดี๋ยวโอนเงินเดิมพันได้เลย
ไปดีสี่ศูนย์สี่
รอฟังได้ไงอ่ะ
พี่เรียกคณะ
โดนย้อนพี่ไอ้เรื่องที่จำ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมถามหน่อยดิที่โดนแบนอ่ะมันจาก KOD แจ้งเหรอหรือว่าไง
ใช่ไม่ใช่ครับน่า
ไม่ใช่เนาะ
เคเลดี้แจ้งครับน่าแจ้งครับเพราะตอนแรกพวกผมปลดปลดปลดมาแล้วแล้วโดนประเภทอะไร
ผมก็ว่าพวกผมไม่ไม่ได้แจ้งนี่นะ
ใช่พี่
โอเคครับ
ยืนงงตึบกันเลย
พีเอ็มนะครับ
งงตึบนี่คืออะไรอ่ะไม่สบาย
หกครับหกหก
วะหกหกหก
อะไรงงแตกอะไร
สี่ศูนย์สี่ครับ เวลอน ขอบคุณครับเวลอน
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
พี่โจพี่พี่บอลอยู่ในวอลครับ
ครับ
หลังจากออกจากสภาไป
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
เบนไม่ต้องคุยกับสภาแล้วคุยกับ
บอกมาบอกมาไปเจอดีกันละ
เออกูจะคุยเนี่ยพี่บอลอยู่ไหนอะ
ครับขอบคุณเทลแล้วก็บอสชักด้วยนะครับพีระแล้วก็โจด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เอาพาราพาราไปยังครับพาราบังบอลอ่ะ
พี่พี่ชาครับ
พี่บอลออกยังครับ
ขอบคุณพี่
พาราจัดเลย
พี่
พี่เดียวพี่เดียวอยู่ในวอลพี่เดียวอยู่ในวอลพี่
ครับพาราเกินคน ทำเลยบ้างวะ
เอ็ม เค เขาจะคุยด้วยบอล
พี่บอลพี่บอลไม่มาสภาพี่บอล
เอาเดี๋ยวทำเรื่องเลยก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวนายกกำลังจะมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่บอลกับนายกก็ได้
ยานยานพี่ตีดาน
กูกูไม่เคยโดนแบบอะไร
สไลด์แป๊บเออเออ ยานรอรอแกรอแกรอที่
อะไรนะ
แกรอรวมทีเดียว
ไอเราสล็อตพิเศษสรุปเสียไหมครับ
ไอพี่โจนัสใช่ไหม
ผมยังงงอยู่
ครับผม
ปลดปลดมาแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็โดนแบนซ้ำเนี่ย
พี่โจนัสไม่ต้องเสียค่ะเขา
อ๋อ
เขาก็ไม่รู้
อ๋อโอเคครับ
มาแล้วแต่ว่ามันมีพี่คีระเขาติด
คือบำเพ็ญอะไรเสร็จแล้วนะ
ใช่คือ
อ๋อโอเคครับ
ไม่คือ
เดี๋ยวผมเอามาให้อีกนะครับ
ว่าพี่คีระ
เออ แล้วก็แบน
ครับอ๋อได้ครับได้ได้
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยละละละเหมือนโต๊ะเหมือนเหมือนโต๊ะโต๊ะผู้กล้าบ้านเราเลย
ครับผมขอบคุณหมูมากนะครับที่มาเล่นด้วยขอบคุณครับผม
พี่คีระ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เก่ง
อะไรนะครับ
พี่คีระจะตีเหรียญเองใช่ไหม
เดี๋ยวตีเองก็ได้ครับเดี๋ยวตีเองแล้วเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องสล็อตก่อน
พี่บอลไอพี่พี่แบงค์
ถอยถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
อะไรนะบิ๊กโจ๊กจะเลี้ยงเรื่องเหรียญละ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เปล่าเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูวันนี้ก่อนนะกูอยู่เอคดียาวนะกูอยู่ตลอดหลักเขา
อะไรนะโคเรียดอง
KOD KOD KOD
เทลเทลเทลอะไรอ่ะ
อย่าแซว
ไอเทลไอเทลแซวอะไรอ่ะต่อหน้าเล็กนะ
อเล็กได้ยินนะเล็ก
เออแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้คนเรียดองอะไรไม่รู้
อะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่บอกเคลียร์ดีนะบิ๊กโจ๊กใส่ร้ายผมครับ
ไอ้บอลอยู่ไหนวะ ไอ้บอลอยู่นี่ป่ะบอล
โอเคโอเค
พี่เทียวบอกแฟนเหรอคะอ๋อไม่ใช่บอกพี่เล็กเหรอคะ
เออสภาครับสภา
ไม่เชียร์แฟนเหรออยู่ทีมเด็ก
สภาเคลียร์เคลียร์เอาคนออกนะครับ
ยังไม่ได้พูดชื่อเลยยังไม่ได้พูดชื่อ
เอาเอาเอาคนออกนะครับ
ไปเที่ยว
ใครออกคะ
ยังไม่ได้พูดชื่อเลย
เดี๋ยวรอหนูคืนนะได้นะ
อ๋อเนี่ยครับสามสามคนครับ แล้วก็บังบอลหนึ่งครับ แล้วก็บังบอลแต่ไปไหนวะพี่บอลเนี่ย
ตรงนี้เหมือนจะเป็นงานลามครับ
ไอไอเทลเงินกูหายสี่สิบเอ็มว่ะ
ฮะไปทำอะไรมา
ไปสุ่มแหวนเอานิ้วกลางไอ้เหี้ย
เอาจริงเหรอไปสุ่มมาเหรอมีแหวนแล้วเหรอ
โดนไปสี่สิบเอ็ม
แลกกับน้องมา
เออโดนไปสี่สิบเอ็ม
เอาแหวนดีว่าสี่สิบเอ็มเลยอะไรอะไรอะไร
เนี่ยครับสภาสามคนนี้ก่อนก็ได้ครับ
ร้านสี่สิบเอ็มกูไม่ไม่ได้แหวน
แล้วก็บอสชักครับสี่
เหลืออยู่ร้านเดียวเนี่ยตอนนี้
เนี่ยครับนี่นี่นี่สามคนเลย
อ้าว
อันนี้พี่คีระไหมถ้าพี่คีระยังออกไม่ได้ต้องจ่ายสี่เหรียญก่อน
โอ้
งั้นเดี๋ยวหนูจ่ายให้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาฟ้าฟ้าเอาออกไปก่อนออกไปก่อน
ได้ได้กี่เหรียญคะ
หนึ่งหกแปดหกสี่เหรียญครับ
พี่ตี๋เอาเด็กตายแน่เลยว่ะกูว่า
หนึ่งหกแปดหก
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โจนามาคืนนะยูฟ่า
ได้ได้ก็เลย
เอาออกเอ่อห้าคนครับห้าคน
อะไรเงี้ย
อืม ก็มันทำผิดถูกไหมล่ะ มึงไปคุยกับ แอล เค Lady ไหมว่าเขารู้สึกยังไงอ่ะ
ใช่พี่